ทนายก็มีการได้รับการร้องเรียนเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ก็มีครับคือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้เสียหายเนี่ยถ้าท่านได้รับความเสียหายท่านก็ร้องเข้ามาเป็นเรื่องปกติหรือแม้แต่ทนายความนะที่เห็นว่าการกระทำของทนายบางท่านไม่ถูกไม่ต้องตามข้อบังคับว่าด้วยมัญญาทนายความท่านก็ร้องเข้ามา
เรามาอัปเดตสภาทนายความกันบ้างครับทุกท่านหลังจากที่มีประเด็นของทนายธรรมราชนะครับผมถูกบุกตบนะครับผมที่กองปราบนะครับ สอบสวนกลาง ในช่วงวันที่1ที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วประเด็นนี้ผมก็ว่าจะพูดตั้งแต่วันที่2นะครับนี่ก็วันที่4แล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ มันมีข้อมูลนะครับผมที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นข้อคิดนะครับผมเป็นความรู้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ก็สภาทนายความเลยออกมาเคลื่อนไหวนะครับผมนะนอกจากที่จะออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาพูดด้วยผ่าน คนดังนั่งเคลียร์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูสิ่งที่ ท่านได้โพสต์ลงไปนะครับผมที่สภาทนายความนะครับผมที่เพจสภาทนายความ ส่วนเสียงเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับผมว่า นายกสภาทนายความเนี่ยออกมาพูด เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าอย่างไรนะ มาในส่วนแรกก่อนนะครับทุกท่าน สภาทนายความโพสต์2วันที่แล้วนะครับอันนี้2วันที่แล้วนะ โพสต์เกี่ยวกับ ประกาศ สำนักงานคณะกรรมการ มัญญาทนายความเรื่องการพิจารณาคดีมัญญาทนายความนะครับก็เห็นว่ามีทั้งหมด250คดี นะ นี่ น่าสนใจนะครับทุกท่านเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันบางอันมันน่าจะเปิดเผยได้นะเช่นอันแรกเลยนะครับผม ลบชื่อออกจากทะเบียนสภาทนายความเนี่ยมีทั้งหมด15คดี นะ ก็น่าจะเปิดชื่อมานะครับสภาทนายความน่าจะเปิดชื่อนะเพราะว่า จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับหมายความว่าบางคนถูกถอนใบอนุญาตแล้วนะครับผมคือแบบโดนลบชื่อออกจากสภาทนายความแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ก็ยังแอบอ้างว่าตัวเองเป็นทนายอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ แต่แค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ามีการแอบอ้างขึ้นมาเนี่ยประชาชนก็จะตกเป็นเหยื่ออีกนะครับผมถูกหลอกอีกนะครับผม อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ มันที่ผมเอามาพูดเพราะว่ามันมีคนไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะ น่าจะเปิดรายชื่อออกมาเลยว่าอย่างนั้น แต่กฎระเบียบของสภาทนายความเราก็ไม่รู้ว่าระเบียบเนี่ยจะเข้มงวดยังไงบ้างนะครับนี่น่าสนใจในประเด็นนี้ นะครับแล้วก็คดีอื่นๆอีกมากมายเหมือนกันนะครับผม ห้ามทำการเป็นทนายความเนี่ยนะครับผม3 ปีนี่ก็12 คดี ห้ามเป็นทนายความ2 ปี9 คดี ห้ามเป็นทนายความ1 ปี8 คดี นะครับ ห้ามเป็นทนาย6 เดือน นะครับ5 คดี ภาคทัน8 คดี งดโทษว่ากล่าวตักเตือน12 คดี นะครับ ยกคำกล่าวหา65 คดี จำหน่ายคดี26 คดี นะครับอนุญาตให้ถอนคำกล่าวหา69 คดี ไม่อนุญาตให้ถอนคำกล่าวหา10 คดีแล้วก็ ย้อนสำนวน11 คดีรวมแล้ว250 คดี นะครับผมก็สนใจตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5นะครับ <laughs> น่าสนใจแค่1ถึง5นะครับลบชื่อออกจากสภาทนายความเลยนี่อันนี้น่าสนใจมาก15 คดีอยากรู้ว่าเป็นใครในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่คงไม่มีทนายดังหรอกมั้งทนายดังก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นี่ <laughs> ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นทนายอยู่นะครับ บางคนว่าทำไมไม่ไปถอนคนนั้นทำไมไม่ไปถอนคนนี้ มันก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับผมของสภาทนายความนะ หลักฐานก็ต้องเพียงพอก็ต้องเยอะ นะครับ นี่ ก็ ต้องบอกว่าทัวร์ลงฉ่ำๆนะครับผม โพสต์ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับทนายธรรมราชโดยตรงครับทีนี้ นี่นะครับผมสภาทนายความก็ ออกมาเคลื่อนไหวชัดเจนนะครับผมนี่ แถลงการจากสภาทนายความนะครับผมนี่นะ กรณีทนายความถูกทำร้ายแต่ทางสภาทนายความเนี่ยก็ไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกแต่ว่า ใครเขาก็รู้แหละนะครับผมเนาะใช่ไหม <laughs> เพราะว่าวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยมันก็เป็นวันเดียวไงระบุวันด้วยไง ถ้าไม่ระบุวันก็อาจจะไม่รู้เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมก่อน นะครับ สภาทนายความเนี่ยนะครับผมก็ บอกว่า กรณีที่ วันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมีการใช้ความรุนแรง ต่อทนายความท่านหนึ่งซึ่งถูกทำร้ายร่างกายขณะกำลังแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่สำนักสอบสวนกลางซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นกับบุคคลใด โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวิชาชีพของทนายความเนี่ยนะครับผมซึ่ง ทำหน้าที่ในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพและความยุติธรรมในสังคม ทนายธรรมราชเนี่ยก็ ปกป้อง สิทธิและเสรีภาพและความยุติธรรมในสังคมนะครับทุกท่าน อันนี้ต้องเน้นนิดนึงนะ สภาทนายความนะครับผม ขอประณามการกระทำดังกล่าวและขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับผมให้ดำเนินการสอบสวน แล้วก็จัดการกับผู้ก่อเหตุอย่างเคร่งครัดนะครับผมนี่นะ ตามกระบวนการกฎหมายนะ นะครับแม้ในกรณี ที่ ทนายความเนี่ยนะครับผมมีความเห็นต่าง ก็ตามคือประเด็นนี้นะครับผมไม่ใช่แค่เห็นต่างอย่างเดียวสภาทนายความอาจจะยังไม่ได้รู้นะครับมันมีประเด็นที่ว่า ทนายธรรมราชเองเนี่ยไปโพสต์พาดพิงมุสลิมหรืออิสลาม ซึ่งมันเป็นเรื่องอ่อนไหวต่อความรู้สึก นะครับด้านความเชื่อด้านศาสนา นะครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องระดับโลกนะผมบอกให้เลยไม่ใช่ระดับประเทศนะระดับโลกครับเพราะศาสนาอิสลามหรือมุสลิมนี่ทั่วโลก นะครับถ้าประเทศไหนที่เขาดูอยู่เขานับถืออิสลามเนี่ยทนายธรรมราชก็อาจจะเป็นที่จับตา นะครับอันนี้ผมพูดเป็นกลางนะ ตามที่เป็นข่าวอยู่แล้วนะครับผม นะไม่ใช่ว่าเห็นต่างแล้วแบบไม่ใช่ความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะสภาทนายความก็มองว่าเนี่ยแค่เห็นต่างเนี่ยก็ ไม่ใช้เหตุผล นะครับแต่ใช้ความรุนแรงเนี่ยกระทำต่อร่างกายนะครับผม หรือการใช้วาจาที่หยาบคายเนี่ยนะครับผมสภาทนายความทุกคนมีสิทธิ์ ในกฎหมาย นะครับที่ทำหน้าที่ของตนเองอย่างปลอดภัย นะครับสภาทนายความก็ยืนยันว่า ก็ให้รับการช่วยเหลือนั่นแหละนะครับผมเท่าที่สรุปมานะครับผมเต็มที่แหละแต่มันอยู่ที่ว่าทนายธรรมราชเนี่ยจะไปขอร้องสภาทนายความให้ ช่วยเหลืออะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เรื่องไม่ใหญ่มากหมายความว่า ไม่ได้ถึงแบบถึงขั้นแบบ สาหัสหรือว่าเสียชีวิตอะไรเงี้ยหรือว่าหลบหนีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีการหลบหนียกตัวอย่างนะว่าผู้ก่อเหตุนี่หลบหนีปุ๊บเนี่ยทนายธรรมราชเองก็ต้องไปขอความช่วยเหลือว่าให้ติดตามเรื่องนี้แทอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวเองบาดเจ็บหนักนอนโรงพยาบาลติดตามตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอความช่วยเหลือกับไปสภาทนายความอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผม นะครับสภาทนายความก็ขอแสดงความเสียใจนะครับผมและความห่วงใยต่อ ทนายความที่ได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็จะติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับว่าอย่างนี้นะในสภาทนายความวันที่1ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสภาทนายความเร็วนะทุกท่านว่าเร็วไหม เร็วเนาะ เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นกับสภาทนายความเนี่ยนะครับกับทนายความ นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวออกมาอย่างเร็วแต่ประชาชนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์กันเยอะนะครับว่าเอ๊ะ เวลาแบบประชาชนเนี่ยไปร้องมันญาติทนายความเนี่ยหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำไมสภาทนายความดูช้าจังเลยดูเงียบ ดูไม่เคลื่อนไหวไม่เห็นออกมาโพสต์ลักษณะนี้เลยแต่พอทนายความโดนแบบนี้ออกมาเร็วมากโน่นนี่นั่นสังคมก็ เคลือบแคลงสงสัยนะครับก็ไปตั้งคำถามนะอันนี้ไปตั้งคำถามกับทางสภาทนายความ ก็เป็นความเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับเยอะนะครับอย่าให้ผมแคปเลยนะครับคอมเมนต์นี่นะครับคอมเมนต์เท่าไหร่นี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่คอมเมนต์เท่าไหร่เดี๋ยวนะ เอาไหนล่ะ โพสต์หาย เดี๋ยวนะครับทุกท่าน นี่ คอมเมนต์900กว่า นะครับ935นี่ครับให้ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าโกหก935นะครับนี่ ภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ก็พอเห็นอยู่ เอามันอันนี้ภาพนี้มันเบลอ นี่นะครับผมไปดูที่เพจสภาทนายความได้นะครับ นี่ อย่าให้อ่านเลยครับ ถ้าอ่านนี่แบบ ฉ่ำครับผมเดี๋ยวมันจะหนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ไปฟังเสียงของท่าน นายกสภาทนายความนะท่านมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ นะครับแล้วจะเอาผิดอะไรยังไง นะครับก็ไปฟังกันเลยแล้วก็จบกันที่ตรงนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างที่เป็นจบด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
กรณีของทนายธรรมราชเนี่ยที่เดี๋ยวสักครู่เราจะพูดคุยกับท่านด้วยเพราะเมื่อเช้าก็เหมือนจะโดน ทำร้ายร่างกายไปด้วยเหมือนกันมีคนร้องมาเยอะเหมือนกันนะท่านนายกเคยตรวจสอบบ้างไหมคะ
ต้องขออนุญาตนะกลับไปที่เก่า <laughs> กลับไปที่เดิม
กลับไปที่ข้อที่หนึ่งที่เราคุยกัน
แล้วผมไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้เนื่องจากมันมีกฎหมาย
ค่ะ
บังคับไว้อยู่ว่าเราไม่อาจที่จะเปิดเผยในเรื่องพวกนี้ได้นะครับ
แต่โดยปกติทนายก็มีการได้รับการร้องเรียนเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ก็มีครับคือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้เสียหายเนี่ยถ้าท่านได้รับความเสียหายท่านก็ร้องเข้ามาเป็นเรื่องปกติหรือแม้แต่ทนายความนะที่เห็นว่าการกระทำของทนายบางท่านไม่ถูกไม่ต้องตามข้อบังคับว่าด้วยมัญญาทนายความท่านก็ร้องเข้ามา
ค่ะ
นะมีครับ
ค่ะเอาแล้วอย่างกรณีสมมติมันก็ต้องแยกประเด็นกันนะร้องอีกเรื่องหนึ่งกับอีกประเด็นหนึ่งกรณีเมื่อเช้าที่เกิดขึ้นกับทนายธรรมราชที่มีคนมาทำร้ายร่างกายมาชกมาต่อยมาตบหน้าอย่างเงี้ยถือว่าโดนคุกคามไหมแล้วสภาทนายความจะต้องมีการ action ยังไงบ้าง
แน่นอนในกรณีที่ทนายความถูกทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นแค่ตบแค่ตีแค่ต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายจนมีการอุ้มหายนะหรือมีการ เสียชีวิตเนี่ย เป็นหน้าที่ของสภาทนายความในการที่จะไปคุ้มครอง นะให้การช่วยเหลือทนายความทุกคนครับ
ค่ะ อืม
นะในการที่จะ ช่วยเหลือเขาในทุกรูปแบบ
อืม
ตามช่องทางของกฎหมายแล้วก็ที่สำคัญผมไม่นิยมนะให้มีการใช้ความรุนแรง
ความรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายหรือการใช้คำพูดนะที่เป็นการเสียดสีถากถางดูหมิ่นดูแคลน นะ
แล้วกรณีนี้จะเข้าไปช่วยไหมคะ
ก็ ยินดีที่จะเข้าไปช่วยนะถ้า ท่านทนายธรรมราชนะขอความช่วยเหลือจากทางเรามา
อืม
เราก็จะเข้าไปช่วย
ช่วยอะไรได้บ้างคะท่าน
ก็ช่วยนะในการที่จะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับให้
อืม
เร่งรัดในการ สมมตินะถ้าคนที่ทำร้ายหายไปหรือ
อ๋อ
หลบหนีไป
ในเชิงคดีใช่ไหมคะ
ในเชิงคดีเราก็จะไปช่วยกันในการที่จะช่วยเร่งรัดติดตามตัวมาดำเนินคดีเพราะเป็นการกระทำผิด ต่อกฎหมาย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาท่านวิเชียรไปก่อนเนื่องจากว่าเดี๋ยวท่านต้องมีไปออกอีกหลายรายการ <laughs> ช่วงนี้กำลังฮอตเหมือนกันสำหรับนายกสภาทนายความของเรานะคะดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์ต้องขอขอบพระคุณท่านมากที่มาร่วมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ขอลาอาจารย์ครับ
อาจารย์